รคนี้มาได้นะคะ พวกเราก็
เจ็บมาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่ากว่าจะผ่านมาได้มันก็ไม่ใช่ง่าย ๆ แบบว่าตอนสอบมาอ่ะดูเหมือนจะเอ้ยมันก็เอ้ยเข้าง่ายแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าเป็นก้าวหนึ่งเป็นอีก step หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราเข้ามาแล้ว
ใช่
แต่ทำยังไงให้เราจะแบบ
ผ่านจุดนั้นไป
ผ่าน ใช่แบบประสบผลสำเร็จใช่แบบประสบผลสำเร็จที่สุดของชีวิตนี่ก็คือแบบว่าเป็น step ที่สองถ้าจะอีก
อ่า
step หนึ่งก็คือประสบผลสำเร็จในชีวิตก็คือ
ทำงาน
ชีวิตการทำงาน
แล้วพี่ล่ะคะ
ครับผมตอนนี้เป็นครูสอนอยู่สถาบันติวเตอร์แห่งหนึ่งแถวบ้านนะครับครูสอนศิลปะก็โปรโมทเลยแล้วกันเนาะ
ได้
รับติวศิลปะด้วยแล้วก็รับสอนพื้นฐานแบบทั่วไปตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโตครับผม
ไม่ได้ทำงานค่ะตอนนี้แต่ว่าเรียนต่อปริญญาโทต่อใช่ค่ะ
อ๋อศึกษาต่อ โอเคถือว่า
ถ้าโทรไม่ได้แสดงว่าตังค์หมด
ใช่ถูกต้อง
<laughs> เล่นมุกกันด้วยนะคะพี่ๆน่ารักกันมากๆเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ในแวดวงที่แบบว่า
คักมากเลย
คึกคักมากอาจจะเขินได้นิดนึงนะคะข้างหลังของเรานะคะเป็นศิษย์จากปทุมคงคาแล้วเขาก็รวมตัวกันนะคะ
เพื่อมาแสดงความยินดี พี่ๆบัณฑิตนะคะที่วันนี้สำเร็จการศึกษาที่
มาจากคณะ
ก็ชื่อกันตพลโพสีนานะครับมาจากคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะครับสาขาพืชสวนครับผม
ประจอมวันนี้
ครับก็ภาคภูมิใจนะครับที่เรียนมาตลอด4 ปีนะครับแล้วก็ ตั้งใจนะครับเรียนบ้างแย่บ้างช้ำบ้างแต่ก็จบมาจนถึงแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็มีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีก็ภูมิใจกับที่ได้เป็นลูกพระจอมมากๆครับผม
ค่ะ โอเค โอเค โอเคขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เสียงหวูดรถไฟนะคะดังมานะคะ
ก็ถึงเวลาของพวกเราแล้วเนาะ
ใช่
ว่าแบบก็หมดเวลาแล้วเพราะว่านี่แต่วันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นวันถ่ายรูปรวมถ่ายรูปหมู่ของพี่ๆเหล่าบัณฑิตที่จบการศึกษาในปีนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จในรั้ว สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะ
ในหน้าที่การงานเพราะว่า
นับในหน้าที่การงานนะคะ
บัณฑิตของเรากว่า 90%
ใช่
จบแล้วมีงานทำเลยส่วนอีก
ใช่
10% นี้ต่อปริญญาโทคือมีการศึกษาต่อกัน่
ใช
อีกระดับอีกขั้นไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนนะคะก็มาก็เหมือนเราจะมาเริ่มที่นี่นะคะที่รางรถไฟทุกคนต้องรู้จักนะคะเมื่อจบแล้วนะคะเราก็จะต้องมี
ไปต่อ
ไปต่อนะคะ
สถานีอื่น
ใช่ไปต่อสถานีอื่นๆต่อๆไปนะคะ
ก็จบไปแล้วก็อย่าเพิ่งลืมพวกเราเนาะแล้วก็เพื่อนๆน้องๆศิษย์เก่าทุกคนอะไรอย่างนี้สามารถกลับมาเยี่ยมพวกเราได้นะคะที่ลาดกระบังนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนอ ออกไปอย่างภาคภูมิใจนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างนะคะ เจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราดิฉันนางสาวเพียงฟ้าสังคีรีค่ะ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาววรรณภาพรนามจังรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนก็ต้องขอลา
ขอจากไปพร้อมกับความปลื้มปิติ
ใช
ยินดี่ในวันนี้
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ปกครองก็คงคิดเหมือนเราสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอไปก่อนแล้วยังไงเรามาพบกันอีกทีปีหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย